กราบสวีดัสสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 2565 นะครับเดี๋ยวมีลีกไหนบ้างนะครับจบสกอร์ที่เท่าไหร่เรามาดูกันเลยนะครับเริ่มจากทางด้านลีกแรกเลยเป็นทางด้านฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับคู่แรกนะครับจะเป็นทางด้านเชลซีพบวูฟแฮมตันนะครับคู่นี้จบสกอร์ไปด้วย2-2นะครับส่วนทางด้านเบอร์ลี่นะครับกับแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่านะครับเอาชนะไปด้วยผลสกอร์3-1นะครับส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับกับทางด้านวัตฟอร์ดนะครับก็ทางด้านคริสตัลพาเลซเอาชนะไปด้วยผลสกอร์1-0นะครับ ส่วนทางด้านคู่ที่4นะครับจะเป็นไบรตันพบแมนยูไนเต็ดนะครับเป็นทางด้านไบรตันนะครับเอาชนะไปด้วยผลสกอร์4-0นะครับส่วนทางด้านคู่ที่5จะเป็นทางด้านเบนฟอร์ดนะครับพบเซาท์แฮมป์ตันนะครับเบนฟอร์ดเอาชนะไปด้วยผลสกอร์3-0นะครับคู่สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับพบสเปอร์นะครับคู่นี้นะครับเสมอด้วยผลสกอร์1-1นะครับก็มาดูลีกที่2นะครับจะเป็นทางด้านบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่แรกนะครับเป็นทางด้านกอยเทอร์เฟิร์สนะครับผมก็พบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะไปด้วยผลสกอร์1-3นะครับส่วนคู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับเจอเลเวอร์คูเซนนะครับก็เป็นทางด้านเลเวอร์คูเซนนะครับเอาชนะไปด้วยผลสกอร์4-2นะครับคู่ที่3นะครับจะเป็นไฟบวกนะครับพบยูเนียนเบอร์ลินนะครับเป็นทางด้านยูเนียนเบอร์ลินนะครับเอาชนะไปด้วยผลสกอร์2-4นะครับผมเรามาดูต่อคู่ที่4นะครับโคโลนนะครับพบโวบวกนะครับผมโวบวกเอาชนะไปด้วยผลสกอร์0-1นะครับคู่สุดท้ายของทางด้านบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับจะเป็นทางด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับพบไมล์05ก็เป็นทางด้านไมล์05นะครับเอาชนะไปด้วยผลสกอร์1-2นะครับเรามาดูลีกที่2นะครับจะเป็นทางด้านกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่แรกจะเป็นทางด้านโตริโนพบนาโปลีนะครับนาโปลีนะครับเอาชนะไปด้วยผลสกอร์0-1นะครับส่วนทางด้านเซาโซโลนะครับกับอูดิเนเซ่นะครับเสมอไปด้วยผลสกอร์1-1นะครับส่วนคู่สุดท้ายของทางด้านกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับจะเป็นลาซิโอนะครับพบซานโดเรียนะครับเป็นทางด้านลาซิโอนะครับเก็บชัยชนะไปด้วยผลสกอร์2-0ครับเรามาดูลีกที่4นะครับก็จะเป็นทางด้านสรุปผลฟุตบอลลาลีกานะครับก็คู่แรกนะครับจะเป็นทางด้านมายอร์กานะครับพบทางด้านกันนาดานะครับกันนาดาเอาชนะไปด้วยผลสกอร์2-6เลยนะครับผมส่วนทางด้านแอตแลนติกบินเบานะครับกับบาเลเซียนะครับเสมอไป0-0นะครับส่วนทางด้านคู่ที่3นะครับจะเป็นทางด้านคาดิสนะครับพบเอลเซ่คาดิสนะครับเอาชนะไปด้วยผลสกอร์3-0นะครับผม ส่วนทางด้านคู่ที่ 4 นะครับจะเป็นทางด้านเชลตาบิโก้นะครับพบอาราเบสนะครับเชลตาบิโก้เอาชนะไปด้วยผลสกอร์4-0นะครับส่วนทางด้านเรอัลเบติสนะครับพบบาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนาเอาชนะไปด้วยผลสกอร์1-2นะครับลีกสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมก็จะเป็นทางด้านแบรดนะครับพบสตาร์บุกนะฮะก็เป็นทางด้านสตาร์บุกนะครับเอาชนะไปด้วยผลสกอร์0-1นะครับเป็นนาทีที่72นะครับคุมกาเมโรนะครับยิงประตูชัยให้ทางด้านสตาร์บุกนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับสรุปผลนะครับวันเสาร์ที่7นะครับพฤษภาคม 2565 นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะครับก็ต้องแพ้ลานะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ